พาเที่ยวจังหวัดตราดกันนะครับไปเที่ยวเกาะหมากกันนะครับที่นอกจากจะไม่เพียงแต่ขึ้นชื่อเรื่องของความสวยงามของท้องทะเลปะการังต่างๆที่รวมสมบูรณ์แล้วนะครับเขายังมีตำนานที่เล่าเกี่ยวกับเรื่องของแมวนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ประจำเกาะหมากอีกด้วยนะครับนี่นะฮะต้องนั่งเรือกันไปนะครับที่ได้ชื่อว่าเกาะหมากเนี่ยเป็นเพราะว่าในอดีตบนเกาะมีต้นหมากป่าขึ้นจำนวนมากครับนะอันนี้ก็จะเป็นพื้นที่ของตำบลเกาะหมากอำเภอเกาะกูดจังหวัดตราดนะครับซึ่งทีนี้ก็จะมีคนที่เขาอยู่ในพื้นที่นะครับเป็นตระกูลใหญ่ดั้งเดิมนายธานินสุทธิธนกูลนะครับเป็นหนึ่งในทายาทของหกตระกูลที่ทำมาหากินบนเกาะหมากเล่าถึงตำนานของแมวเกาะหมากให้ฟังครับว่าตั้งแต่จำความได้ก็รับรู้เกี่ยวกับศาลเจ้าแม่แหลมดุนซึ่งเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวเกาะหมากนับถือนะครับมีตำนานเล่าต่อๆกันมาว่าเจ้าแม่ท่านเนี่ยชื่นชอบแมวมาก
ค่ะ
ชาวบ้านก็เลยเอาแมวไปฝากเจ้าแม่เลี้ยงครับคือเหมือนกับก็เหมือนเหมือนเหมือนพอไม่อยากเลี้ยงแมวแล้วก็เอาแมวไปปล่อยอย่างเงี้ย
ค่ะ
แต่เขาบอกไม่นานแมวก็จะหายไปอย่างลึกลับเออแล้วในเวลาต่อมาก็อะแดปกันกลายเป็นว่าถวายรูปปั้นแมวตุ๊กตาแมวกันเต็มไปหมดเลยแบบนี้เลยครับ
ค่ะ ที่ที่ไม่ใช่ม้าลายแบบที่อื่นแต่ว่าเป็นแมวแทน
อืม ตุ๊กตาแมว
ค่ะ
นะซึ่งก็เลยเป็นที่มาของการสร้างศาลขึ้นมาครับที่ผ่านมาทั้งชาวบ้านแล้วก็นักท่องเที่ยวที่มีความศรัทธาเนี่ยแวะเวียนมากราบไหว้บนบานศาลกล่าวกันอย่างต่อเนื่องพอได้ตามที่ขอก็จะมีการเอารูปปั้นตุ๊กตาแมวมาถวายตั้งกันแบบนี้ครับเต็มศาลไปหมด และปริศนาแมวหายเนี่ยครับก็ในเวลาต่อมาก็มีคนอธิบาย ไปหาคำตอบกันมาได้ว่าแมวไม่ได้หายไปไหนหรอกครับแต่ว่าไปอยู่ในพื้นที่ของชาวบ้านที่เขาอาจจะมีสวนยางพาราอยู่ใกล้ศาลนะครับแล้วก็อาจจะแบบเอาแมวไปเลี้ยงอะไรแบบนี้ซึ่งว่ากันว่าอยู่ที่ศาลมันก็อาจจะไม่ได้กินข้าวกินน้ำเนาะแต่ไปอยู่บ้านชาวบ้านก็ได้กินข้าวครบทุกมื้อลองฟังเสียงกันดูครับ
ค่ะ
ไอ้ไอ้บรรดาแมวเป็นๆที่ไปปล่อยเนี่ยมันก็ป้วนเปี้ยนอยู่หลังครัวเขาเนี่ยซึ่งอยู่ในระยะไม่ไกลกัน ก็เราก็เลี้ยงแมวมาเนอะผมก็ว่าเออมันก็คงจะเป็นอย่างนั้นหรอกแมวมันคงไม่ไปอยู่ที่ศาลเจ้า เพราะว่ามันไม่มีอะไรกิน
อืมนี่นะครับต่อไปหัวเราะไปแสดงว่าทุกวันนี้ก็ยังมีการเอาแมวไปปล่อยที่ศาลอยู่นะ
ค่ะ คือแมวมันก็ไปหาบ้านคน มันก็มีสัญชาตญาณการเอาชีวิตรอดของมันอะนะ ไปหาที่ที่มีของกินนะคะ
เออ มันคงไม่รออยู่ที่ศาลหรอกนะครับนะแล้วนอกจากนี้ก็ยังมีสถานที่ท่องเที่ยวหลายจุดนะครับอย่างตรงนี้จะเป็นเหมือนกับสระน้ำจืดนะครับที่เขาบอกว่าถึงแม้ว่าจะอยู่บนเนินหินเนี่ยแต่น้ำในสระตรงนี้ไม่เคยแห้งเลยครับนะจะอยู่ก่อนถึงศาลเจ้าแม่แหลมดุนเนี่ยนะครับในพื้นที่นั่นแหละนะฮะแล้วก็ใครที่ได้ไปท่องเที่ยวก็เรียกว่าประทับใจเพราะว่าทะเลสวยนะ
อาค่ะ
ค่ะ
ครับแล้วก็อากาศดีครับ
อา
ค่ะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ